มอบดอกไม้ให้
<laughs> เนื่องในโอกาสอะไรคะเนี่ย
รู้ไหม ความรักไม่รู้โรย นี่คือดอกอะไรรู้จักหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ ไม่ไม่ทราบค่ะ
อ่ามาแนะนำกันเลยพร้อมเพื่อนๆนี่คือดอกบานมะโรยป่านะฮะ
อ๋อ ให้แล้วห้ามเอาคืนสิคะ
อ่าไม่คืนเป็นไม้มงคลด้วยนะชื่อเขาเป็นมงคลสำหรับงานพิธีมงคลต่างๆต้องมีดอกบานมะโรยสังเกตไหมฮะความหมายก็คือไม่ว่าเป็นความรักก็ดีธุรกิจการงานก็ดีไม่ร่วงโรย
อืม ค่ะ เดินผ่านไปผ่านมาไม่รู้เลยนะคะเนี่ย
เอ่อ ไม่รู้นึกว่าเป็นเหยื่อดอกหญ้าธรรมดาสรรพคุณทางสมุนไพรเขาดีมากเลยหลายตัวนะฮะเอาดอกไปต้มเป็นน้ำชาเนี่ยล้างให้สะอาดต้มเป็นน้ำชาเนี่ยแก้ปวดหัวได้ปวดศีรษะ
อ่า
แล้วก็ยังแก้ไอหอบหืดเดี๋ยวเราจะมาโฟกัสกันอีกทีว่าเด่นๆของเขาเนี่ยมาใช้กับอะไรได้บ้าง
ค่ะ เรามาดูวิธีทำกันแต่ละชนิดนะคะ ว่าจะทำสูตรไหนได้บ้าง
ใช่
นะคะ เรามาตามดูกัน
เจอนะฮะปลูกไว้ใส่กระถางก็ได้ริมรั้วหรือปลูกไว้รั้วบ้าน
อืม อืม
เขาเลี้ยงง่ายน่ารัก
โอ้ประโยชน์มากมายเลยนะคะ
นะฮะ นกชอบกินด้วยนะเนี่ย
อ๋อ
อ่าเป็นอาหารนกด้วยเดี๋ยวไว้ตามดูกันนะฮะว่าสรรพคุณทางยาเขาวินเด่นเรื่องเรื่องเรื่องไหนบ้าง
อืม ค่ะ
ครับผม